สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็ที่เดียวที่เรามั่นใจเต็มทุกฟังก์ชันครบทุกความต้องการสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับก็คือการคาดการณ์เกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงนะครับในเกมนัดนี้จะมีการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้างเนื่องจากว่าก่อนเกมเนี่ยเอริก เทนฮากมีการให้สัมภาษณ์แบบชัดเจนมาแล้วนะครับว่านักเตะตัวหลักบางรายเนี่ยจะไม่สามารถลงทำศึกได้ในเกมคืนนี้ครับโดยเฉพาะรายล่าสุดเนี่ยก็คือแอนโทนีนั่นเองนะครับแนวรุกคนสำคัญก็มีอาการบาดเจ็บกันไปตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น หรือว่าตามการคาดการณ์จาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยมีการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงอย่างไรกันบ้างนักข่าวคนแรกอย่างซาเบลลักเคิร์ดครับมีการคาดการณ์กันออกมาเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นเดวิด เดคอานะครับสี่แนวรับประกอบไปด้วยเดียโกดาโลราเฟลวารานคู่กับมาร์ติเนสแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นลุคชอมิดฟิลด์ตัวกลางประกอบไปด้วยซาบิเซอร์เฟสแล้วก็ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสแนวรุกประกอบไปด้วยจาดอนซานโชวาเวคอนแล้วก็มาคาร์แรชฟอร์ดนี่คือแผนแรกนะครับส่วนแผนที่สองครับตามการคาดการณ์ก็คือเดวิด เดคอาเป็นผู้รักษาประตูครับสี่แนวรับเหมือนกับแผนแรกเลยแล้วก็สามกองกลางก็เหมือนกับแผนแรกเหมือนกันแล้วก็แนวรุกก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับเกี่ยวกับการคาดการณ์กับนักข่าวคนที่สองนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแต่เพียงเรื่องของการยืนของตำแหน่งนะครับเราจะได้เห็นว่าเฟสเนี่ยไปยืนต่ำเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีการผลักในรายของซาบิเซอร์จะยืนคู่กับบรูโน่ในตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางที่ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะมองได้ว่าเป็นระบบ สี่ สาม ก็ได้นะฮะแล้วก็แผนที่สามครับที่มีการคาดการณ์กันออกมานะครับก็สี่แนวรับเหมือนเดิมผู้รักษาประตูเหมือนเดิมกับแผนแรกครับส่วนกองกลางที่น่าสนใจที่สุดก็คือในรายของเฟสครับยืนต่ำแล้วก็ถัดขึ้นมาเล็กน้อยก็เป็นซาบิเซอร์แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสส่วนคนที่น่าจะได้รับโอกาสแทนที่แอนโทนีก็คือจาดอนซานโชนะครับซึ่งมันมีสอง choice อยู่แล้วก็คือกานาโชกับซานโชแล้วก็นักข่าวของสื่อท้องถิ่นเนี่ยมองเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะเป็นจาดอนซานโชที่ได้รับโอกาสลงเล่นก่อนกานาโชด้วยครับในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวานั่นเองส่วนบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการตัดสินของลีดส์ยูไนเต็ดในการไล่เจสซี่มาร์ชออกจากตำแหน่งกุนซือเนี่ยทำให้การเตรียมทีมเนี่ยก็ดูยุ่งยากไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมนยูเรานะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมีการแต่งตั้งไมเคิลสกูบาร่าเข้ามาทำหน้าที่คุมทัพลีดส์ยูไนเต็ดชั่วคราวนะครับแล้วก็เทนฮากเนี่ยยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือเนี่ยมันมีผลไม่น้อยต่อการเตรียมทีมของแมนยูแน่นอนครับว่าเราไม่รู้ว่า เราเนี่ยจะมีการเตรียมทีมกันอย่างไรครับเราต้องระวังเรื่องนั้นตอนที่เจสซี่มาร์ชอยู่เนี่ยนะครับคุมทัพอยู่กับลีดเนี่ยมันชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยเล่นอย่างไรมีวิธีการเล่นอย่างไรระบบการเล่นอย่างไรแล้วก็สไตล์การเล่นแบบไหนซึ่งตอนนี้เป็นไปได้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราเนี่ยจะรู้กันในเกมคืนนี้นะครับนอกจากนี้ทางเอริกเทนฮากเนี่ยยังได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเจสซี่มาร์ชที่โดนไล่ออกหลังจากที่ลีดเนี่ยไร้ชัยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วก็รั้งอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนอีกด้วยนะครับเทนฮากกล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสมอครับถ้าเกิดผู้จัดการทีมซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานถูกไล่ออกโดยทั่วไปแล้วผมไม่เชื่อในเรื่องที่ว่าถ้าคุณไล่ผู้จัดการทีมออกคุณจะได้ผลงานที่ดีขึ้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับปล่อยให้ผู้จัดการทีมทำงานของพวกเขาไปนะครับทำงานให้เสร็จแล้วก็ค่อยประเมินกันอีกทีแต่แน่นอนว่ามันมีเบื้องบนที่มีอำนาจคอยตัดสินใจภายในสโมสรอยู่แต่ถ้าคุณดูข้อเท็จจริงดูสถิติต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกมาดีอย่างที่คิดด้วยนะครับเรามากันที่กระแสของการเทคโอเวอร์กันบ้างครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีกระแสข่าวจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับซึ่งตามรายงานจาก Daily Mail ครับมีการระบุกันออกมานะครับว่ากลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากตระกูลเกลเซอร์ภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้สำหรับตระกูลเกลเซอร์เนี่ยกำหนดเส้นตายสำหรับข้อเสนอไว้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับแล้วก็ทางกลุ่มทุนกาตาร์จะยื่นข้อเสนอในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก่อนถึงเวลาดังกล่าวนะครับซึ่งมีการคาดกันว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอเช่นกันแต่กาตาร์เนี่ยก็มีความมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะคู่แข่งรายอื่นได้แบบขาดลอยเลยทีเดียวนะครับความต้องการของตระกูลเกลเซอร์ต้องการราคามากกว่า หกพัน ล้านปอนด์นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายเพื่อพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกของสโมสรอีกราวๆ สองพัน ล้านปอนด์แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับกลุ่มทุนกาตาร์แต่อย่างใดนะครับรายงานเนี่ยมีการระบุกันออกมาอีกเพิ่มเติมนะครับว่าการมีส่วนร่วมของแฟนบอลคือหัวใจสำคัญในข้อเสนอของกลุ่มทุนกาตาร์นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยอาจจะให้เหล่าแฟนบอลเสนอมุมมองในการพัฒนาสนามอีกด้วยกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยต้องการเทคโอเวอร์เป็นเจ้าของสโมสรแบบเต็มตัวเท่านั้นไม่มีความสนใจที่จะเข้ามาขอซื้อหุ้นบางส่วนแต่อย่างใดนะครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยมีการอธิบายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีเงินทุนมหาศาลอย่างที่เราทราบกันกลุ่มทุนกาตาร์มีความจริงจังนะครับพวกเขาต้องการทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สมควรที่จะอยู่นะครับพวกเขามั่นใจว่าข้อเสนอที่เตรียมยื่นนั้นเหนือกว่าผู้ลงทุนรายอื่นอีกด้วยพวกเขาต้องการเสริมตัวผู้เล่นเพื่อกลับไปเป็นทีมระดับท็อปอีกครั้งสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะเดียวกันเนี่ยพวกเขาต้องการสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนอีกด้วยพวกเขาต้องการต่อยอดจากความสำเร็จของฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็มองว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองก็ข้อมูลประมาณนี้ครับเรื่องของการเทคโอเวอร์เอามาให้รับฟังกันนะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวของแอนโทนีกันบ้างครับล่าสุดเนี่ยมีบทวิเคราะห์จากอดีตกองกลางของคริสตัลพาเลซอย่างดาเรนอัมโบรสนะครับได้ออกมา คอมเมนต์เกี่ยวกับพฤติกรรมการดูหมิ่นคู่ต่อสู้ของแอนโทนีหรือว่าสไตล์การเล่นของแอนโทนีเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวายจนทำให้ทางคาเซมิโร่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามนั่นเองนะครับดาเรนเนี่ยมีการกล่าวว่าผมอยู่ที่เกมนัดนั้นด้วยนะครับแล้วก็ผมได้เห็นแบบเต็มๆเลยประมาณนาทีก่อนหน้านั้นแอนโทนีเนี่ยได้บอลตรงจุดที่เกิดการฟาวล์นะครับแล้วก็เขาเนี่ยพยายามกระดกบอลข้ามหัวไทลิกเมเชลแล้วก็ชูรูปนั่นเองมันมีการโชว์แล้วก็แสดงความสามารถแต่มันเป็นการดูหมิ่นซึ่งนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งครั้งต่อมาที่เขาได้บอลเนี่ยมันเป็นอย่างที่เราพูดกันครับเขาล้มแบบไม่ง่ายพูดกันตามตรงเนี่ยทางเจฟฟี่ชูรูปก็แค่ผลักเบาๆเท่านั้นเองนั่นคือเหตุผลที่ไม่ได้มีการถามว่าโอเคหรือเปล่านะครับนั่นคือเหตุผลที่ทางชูรูปเนี่ยเดินเข้าไปหาเขาแล้วก็พูดอะไรบางอย่างเขาอาจจะพูดทำนองว่าอย่ามาหมิ่นกันอะไรประมาณนั้นนะครับนะนี่คือความคิดเห็นของดาเรนอัมโบรสนะครับซึ่งความคิดเห็นจุดนี้แน่นอนครับว่าก็โดนแฟนบอลไปโถมใส่อย่างหนักเหมือนกันนะครับมีการแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยค่อนข้างเยอะมุมมองของเดวายอร์กันบ้างครับตำนานศูนย์หน้าของแมนยูเนี่ยก็ได้ออกมากระตุ้นเฟสแล้วก็แม็กโทมินีสองคู่หูมิดฟิลด์ของทีมให้โชว์ฟอร์มทำหน้าที่แทนระหว่างที่คาเซเมโร่เนี่ยติดโทษแบนนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าทั้งคู่เนี่ยสมควรที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับเราทราบกันดีนะครับว่าทางคาเซเมโร่เนี่ยโดนใบแดงโดยตรงในแมตช์ล่าสุดที่ทางแมนยูเนี่ยเอาชนะทางคริสตัลพาเลซโดยทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีการยื่นอุทธรณ์ด้วยนะครับทำให้ทางคาเซเมโร่ก็ต้องโดนแบนกันไปสามเกมก็เป็นเกมที่เราพบกับลีดแล้วก็เลสเตอร์รวมกันแล้วเป็นสามเกมด้วยกันนะครับนอกจากนี้ทางคริสเตียนเอริกเซนรวมไปถึงดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ยอีกสองมิดฟิลด์ก็ได้รับบาดเจ็บแบบระยะยาวนะครับขณะเดียวกันในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดเนี่ยแมนยูก็ดึงมิดฟิลด์รายใหม่มาเพียงแค่คนเดียวก็คือซาบิเซอร์นั่นเองแต่อย่างไรก็ตามครับทางเดวายอร์กเนี่ยก็ได้ออกมากระตุ้นน้องๆหน่อยนะครับว่าให้งัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าโอกาสเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าแล้วคุณก็ต้องคว้ากันเอาไว้นะครับนะก็ประมาณนี้ขณะเดียวกันครับเคเรนทิปเปียได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยมีแผนการรับมือมาคาร์ฟอร์ดก่อนที่นิวคาสเซิลจะดวลกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศปลายเดือนนี้นะครับสำหรับทิปเปียเนี่ยเชื่อว่าเกมรุกคือเกมรับที่ดีที่สุดเพื่อรับมือกับมาคาร์ฟอร์ดนะครับหลังจากที่แรดฟอร์ดเนี่ยผลงานร้อนแรงพอสมควรนะครับในเรื่องของการทำประตูเนี่ยเนื่องจากแรดฟอร์ดเนี่ยทำประตูได้หกจากเจ็ดเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยยิงไปแล้วสิบเก้าประตูในทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ครับทำให้การรับมือสำหรับมาคาร์ฟอร์ดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเมื่อนิวคาสเซิลเนี่ยต้องเจอกับแมนยูในช่วงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะฮะแต่ว่าทิปเปียเนี่ยยืนยันว่าเขาเนี่ยมีแผนรองรับมาคาร์ฟอร์ดแนวรุกตัวเก่งของแมนยูเป็นที่เรียบร้อยแล้วและล่าสุดครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการแถลงการเรื่องของการ ส่งรายชื่อผู้เล่นไปเตะในศึกยูโรปาลีกในเกมพบกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยรายชื่อเนี่ยมีการยืนยันกันออกมาครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยดาวิดเดคอาแจ็คบัตแลนด์แล้วก็ทอมฮีตันแนวรับประกอบไปด้วยในรายของเดียโกดาโลลินเนตเลิฟแฮร์รี่แม็กไวร์ไทเรลมาลาเซียลิซันโดรมาร์ติเนสลุคชอราเฟลวารานแล้วก็อารอนวิซากามิดฟิลด์ประกอบไปด้วยคาซิเมโรเอริกเซนบรูโน่เฟสแม็กโทเมนีซาบิเซอร์แล้วก็ดอนนี่ฟาเดเบกแล้วก็แนวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยแอนโทนีกานาโชมาร์ซิยาลฟากุนโดแรดฟอร์ดซานโชแล้วก็วาลเวคคอร์นะครับซึ่งรายชื่อทีมชุดหลักเนี่ยยังไม่รวมกับรายชื่อ B list นะครับหรือว่านักเตะ homegrown นั่นเองนะครับนะก็รอ confirm กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะส่วนประเด็นทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับก็เป็นกระแสข่าว gossip เกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเดิมนะครับจะเอามาทิ้งท้ายกันในช่วงท้ายๆคลิปแบบนี้ซึ่งเลกิฟเนี่ยได้มีการระบุกันออกมาครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ยจะต้องมีการจ่ายเงินราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อคว้าตัวโรดาโคโรมัวนี่ศูนย์หน้าของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เข้าใจกันว่าสโมสรแมนยูเนี่ยชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักมาแล้วในช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานั่นเองตอนนี้มีรายงานว่าทางไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเตรียมที่จะพร้อมรับฟังข้อเสนอที่ทีมไหนก็ตามให้ความสนใจนะครับในช่วงซัมเมอร์โดยที่เม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยต้องมาในราคาที่สูงมากๆนะครับก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยเชื่อกันว่าค่าตัวของมัวนี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกินแปดสิบล้านยูโรแต่ว่าหลังจากฟุตบอลโลกเนี่ยทางแฟรงก์เฟิร์ตก็ขอโก่งราคาค่าตัวขึ้นหน่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับตามฟอร์มณปัจจุบันของนักเตะนั่นเองทำให้เรื่องนี้แมนยูก็ต้องคิดหนักเป็นเรื่องธรรมดานะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับมีรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับตัวแทนของอัสซูฟาติแมนยูชื่นชอบนักเตะรายนี้มานานพอสมควรนะครับแล้วก็เขาคือตัวเลือกในการจับตามองเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดแมนยูมีการเปลี่ยนเจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยทางอัสซูฟาติกับแมนยูก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ